สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยววัดแครายนะคะ แสงจะไม่ค่อยมีเลยนะคะ ฝนจะตกอีกแล้วนะคะ โหยนกพิราบเพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาถ่าย ตุ่มนี่ปั้นใหม่ด้วยทาสีใหม่เอ่ย เอาฝนจะตกแล้ว อันนี้ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้บาน สีขาว แสงมันย้อนแสง แล้วก็สีขาว สวยไหมเอ่ย แสงมันจะไม่ค่อยชัด แล้วก็ไปทางนู้นดีกว่า โอ้ยฝนมามืดเลย ฝนตกแล้ว นี่ดอก ดอกไม้สวยไหมเอ่ย ดอก ดอกกล้วยไม้สวยนะคะเนี่ย นี่ก็ดอกทองพวย โอ้ยดูนก ยาย นกพิราบเยอะจัง เยอะจังเลยแล้วลูกเอ้ย หืม ดูสิ ดูสิ เยอะมาก นกพิราบเยอะมาก ฝนตกแล้ว กูก็ถ่ายฝนตกนี่แหละ ดอกไม้กำลัง จะบาน นี่ต้นไม้อะไรอะสวยจัง มีแต่ต้นไม้สวยๆ นะคะเนี่ย โบ โพ โพเจ็ดสี นี่ต้นอะไรต้นเนี้ย สีอะไรเอ่ย บัวบานหมดเลย บัวบานหมดเลย บัวตูมน่ารัก บัวบานแฉ่ง อันนี้ก็ตูมนะคะ อ๋อ เดี๋ยวก่อน ลืมดูไป มีดอกไม้สีไอ้นี่ด้วย กังหันไม่มีลมนะคะ ลืมดูไปว่าตุ่มสีสันสดใสไหม นี่นะคะ ทาสีตุ่มใหม่ สีสันสดใส สวยมาก สิบสองสี ตุ่มสีตุ่มสวย ฝนจะเพิ่งตกเด้อ ให้ปุ๊กถ่ายให้หมดก่อน ให้จบคลิปหนึ่งก่อนนะคะ ให้ดูสีตุ่มค่ะ สีตุ่มสวย สวยงาม อันนี้เป็นขาว อันนี้พศอะไรเนี่ย สองห้าสามห้า ตุ่มนะคะ สีแดง สองห้าสามสาม วัฒนาสีเหลือง สามแปด สีแดง อ้วนโรมัน ยี่สิบห้ากันยา สามสอง อืม อ้าว สีนี้ลอกแล้วอ่ะ สีชมพูลอกเสร็จแล้ว นี่ สองห้าสองสอง สีเขียว ดูพศตุ่มนะคะ กี่ปี อันนี้ฝั่งนี้ไม่มีแปลว่าตุ่มอยู่ เอ ตัวเลขอยู่ฝั่งนู้นนะคะ สีส้ม สีส้มพศอะไรเอ่ย สามห้า สีขาวไม่รู้ เด่นชัย สามห้า สีเขียว สามห้า สีชมพูนะคะ สี สีอะไรเนี่ย สีแดง สองห้าสองสอง สีเหลือง ไม่รู้ อ้วนโรมัน สองห้าสามหก สีฟ้าไม่รู้ สีม่วงไม่รู้ เขียวไม่รู้ น้ำตาลไม่รู้ ขาวไม่รู้ แดงไม่รู้ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง พศ นะคะ ส่วนมากจะเป็นพศเก่าๆ สามสอง สามสาม สามห้า ไว้ฝนตกแล้วอ่ะ อันนี้เอาอะไรมาทิ้งไว้นี่อ่ะ เห็ดมันจะขึ้นไหมอ่ะ ดูหน่อไม้อีกแล้วเรา อันเนี้ย เนี่ย หน่อไม้ก็มีนะคะ นี่มูล ต้นไม้ เอามาไว้อย่างนี้นะเดี๋ยวเห็ดขึ้นนะเนี่ย มีเห็ดขึ้นนะเนี่ย หน่อไม้ อุ้ย เหยียบเลย ดอกอะไรเก็บไว้อยู่ในรู ก็อยากจะรู้ว่าดอกไม้นั้น เอาอยู่ไหนนะ นี่ แล้วก็โน่น หน่อไม้ อุ้ย มาหาหน่อไม้อีกแล้ว อันนี้ยาวเลยหน่อไม้ยาวยาว โอ้ย ดอกไม้ ดอกบัวบานแฉ่ง ตรงนี้ก็มีจะมีแต่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้สวยๆ ชำไว้สวยๆนะคะ นี่จ้ะ สวยไหมเอ่ยค่ะ คลิปนี้ปุ๊กขออนุญาตจบคลิปด้วยดอกบัว สีชมพูนะคะ สีชมพู ปุ๊กจะดูดีว่า